บรรยากาศพยายามบ่วงครับเดี๋ยวพยายามบ่วงหนูครับหน้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหมอกตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆนกฮ้อง จิตจัดจิตจัดนกกาออกจากรังครับผมนี่แหละครับ ก็บ่หนาวปานใดครับตอนนี้ สบายสบายครับเย็นสบายสบายอยู่บ้าน บรรยากาศตอนเช้าๆครับแต่ว่าผมตื่นสวย บรรยากาศพยายามบ่วงครับเดี๋ยวพยายามบ่วงหนูครับหน้าครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวก่อนเฮาเสียน ไปเผาข้าวหลามกันครับตอนนี้ก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบห้าองศาครับสิบห้าสิบหกองศาครับผมแต่ผมก็ชินๆครับเอ่อบรรยากาศบ้านผมแล้วก็บ่เป็นหยังครับไปยังสี่แล้วผมอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้บ่เฮามื้อนี้ เอาละครับตอนนี้เขาลงรถแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะตามหน้าเพิ่นไปอยู่ข้างนั้นครับ อยู่ใส่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อ กดแล้วครับ เดี๋ยวลงไปอยู่ อากาศตอนนี้ก็สิบสี่องศาครับผม กะหกโมงครึ่งแล้วล่ะครับ สิบสี่องศา อันนี้ก็ เป็นหัวหน้าแต่เก่าครับแต่ผมเลี้ยงควายยังแต่ยังน้อยพุ่นละ เป็น ที่หน้าของยาย แบ่งให้หน้าบ่าวเพิ่น ผู้เพิ่นมาเลี้ยงแต่ตอนยังน้อยครับ ยายบ่มีลูกชายยายก็เลยเอา มาเลี้ยง ก็เลยแบ่งให้ เพิ่นก็มา ขุดสงขุดสามาเฮ็ดหยังไว้อยู่ทั้งนี้ แต่ก่อนป่าแถวนี้หกครับหกหกแบบ ถึกวะ แม่มันเอาไปติ น่ะ
โอ้ผ่านซื่อๆผ่านซื่อ
โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ มันแลนอยู่ครับ มันแล่นผ่านเนี่ยซื่อเนาะ บ่ใส่หลายอันนี่น่ะ
อืมมาเลย
เฮ้ยใส่ไว้ไหมใส่ไว้ไหม ใส่ยักหลัง
อย่าลังมั้ง
หลังแรกครับผม
เออ
จริงๆมันมันแลนมาอยู่ครับพี่น้องมันแลนไก่มันแลนผ่านมันแลนหลอดอยู่ สงสัยหนูตัวน้อยบ่ แต่ว่ามันบ่ยากครับ ไปอีกหลังที่สองครับ
ผมกินมัน
เป็นร่องรอยครับมันขุด มันบ่พี่น้อง หนูมันขุดกินมันสำปะหลังครับ ใส่ทางนี้อีกอัน ใส่ไปใส่ หันตี นี่น่ะ
อืมอืม
ใส่ถือบ่
ที่ดูนี่ ที่ดู
ใส่ไปนี่ ใส่ไปนี่ครับหลังหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยครับห้างมัน ห้างมันขุดครับ
ไปสิ
น่ามันเอาไปแล้ว
มันไป อืม
ถือว่า
เห็นจัง
ตอนนี้กำลังหาบ่วงอยู่พี่น้อง
เบิก ไปสิ ไม่ก็ซักไว้อย่างนี้
โอ้ยบ่ถือเลยนะมันหลังนี้บ่ถือครับผม ตัวนี้ก็ผ่านอยู่ครับแต่บ่ถือครับผม หลังนั่นล่ะมันถือกอะ
โอ้ว่างเงินบ่เห็น
บ่วงเสียครับบ่วงเสีย บ่วงเสียหลังหนึ่งครับ มันเอาไปทางใดบุนี่ พี่น้อง เดี๋ยวที่หาเบิ่งกันครับ หรือนี่คือนุ่ยน่ะ
อืม
เสียบ่วงเสียหลังหนึ่งครับผมพี่น้อง
ยังสิยังบ่ถือจัง
ถือบ่
อืม
หลังนี้ก็บ่ถือครับ
โอ้ตาย ไปเบิ่งซึ่งให้หน้า
ใช่
เอ้ยไปสิได้เนาะ มันสิได้บ่วงมาใส่กันเนาะ ไปโทรหาเงินไปที่ไหนคนไป ก็ไปสิเด้อ
มันมีอยู่หลังหนึ่งอันอันผมเก็บมานะ อันนั้นแหละอยู่หมองต้นนั่นนั่น
ตัวเนี่ย
อยู่อัน หมองผมฟาดเขาพุ่น
บ่ทันเน่าผมเอาไปหกตัว
ฮึ
ได้ขักเนาะ
บ่เอาได้ ใส่ทั้งนั้นติบัดนี้ บ้ามันน่าสิถือกเนาะ ผมว่ามันถือกอยู่ตัวนั้นน่ะนะ
เดี๋ยวลังนี่จะเทศลังหน่อยดีกว่า
บ่ถือครับพี่น้อง
มาถึงถึงอยู่สลา ตอนลงมาที่นี่ ลงมาได้เนาะ
นี่ครับ บ่วงมันยักเลยน่ะนี่
ฮะ
มันยักเลยเด้นี่
อยากมัน ขึ้นมามันผ่านเท่านั้น
อันนี้ นั่นน่ะ
เออมันนั่นเลย
โอ้บ่ยักว่ะเอากลับฝ่าพามาใส่บ่ดีไว้น่ะ
โอ้กลับไปก็ได้นี่
ฮะ
กลับผ้าผ้าอะไรก็ดีคือคือกันนั่น
นั่นแล้ว เอาบอกข้าวโพดใส่ไหม
ถือกันน่ะก็อยู่คือกันนั่นน่ะก็ เขาใส่นั่นน่ะอยู่เขาว่าเขาบอกอยู่ ก็เอาบ่วงใส่เขาเอากลับมาใส่ก็ได้
นั่นแหละ แต่ก่อนผมใส่ผมเอากับแป้งละใส่
กลับแต่ง
แต่ว่าหนูมันตัวใหญ่มันก็สิบ่นั่นก็ได้
ตีเลยตีนั่นเลยเพราะว่าแต่มันแข็ง
ผมใส่หนูทองขาวแต่เก่ากับกับแป้งแล้ว แต่ก่อนผมก็มาหาใส่หนูสิล่ะครับแต่ก่อนตอนเป็นเด็กหน่อย เอากับ เอากับเล็กนะครับ กับแป้งที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บ่แม่นกับที่เป็นไอ้ ไอ้ เครื่องวงกลมนะครับมันนี่เขาเรียกว่ากับฝาผ้ากับเครื่องวงกลมกับเด็กที่เป็นแขวเป็นแขว อันแต่ว่าแต่ก่อนผมจะใส่ไอ้กับ กับแป้งกับกับเด็กกันนี่แหละครับยังห้องกับแป้งมันผม เวลามันลั่นมันดังแป้งนะครับก็เลยห้องกับแป้ง เดี๋ยวตามหาบ่วงหลังนี่ก่อนครับผมความตั้งใจที่สิหาบ่วงหลังนั่นแหละครับ โมโหว่ามันไปใส่ ตอนนี้เขาเลิกล่มความตั้งใจที่จะหาไอ้บ่วงหลังนั่นแหละครับ เพราะว่า บ่เห็นมันหกครับโมโหว่ามันไปใส่เดี๋ยวเขาจะไปอันอีกทั้งฝั่งหนึ่งครับเขาจะไปพุ่นครับพุ่น ทั้งเถียงที่ใส่ไว้อีกอยู่อยู่สองหลังมาสัตว์ เดี๋ยวผมจะย่างไปหน้าเพิ่นจะไปเอารถครับผมสิลงไปได้บ่นี่ เบิ่งครับเกือบกัน โอ้ย ปลาหยาเขามานิดครับ บูไปแล้วพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ออกมาได้แล้วครับ นั่นแหละครับปลาหยาครับผม แต่เว้นก็ขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ ก็ สิเจ็ดโมงแล้วครับตอนนี้ แต่เว้นขึ้นแล้วนี่เขาก็เข้ามาแล้วครับ ครับบ่วงครับผมมันบแลนผ่านเลยครับ นี่ครับบ่วงครับ พี่ ทั้งนั้นผ่านปะ
ผ่านลงอันนี้ก็ได้ ใกล้เสร็จเลย
เมื่อแล้วบ่
ผู้คนนี้ผ่านไปใกล้
ตอนนี้เขายามบ่วงมาแล้วครับพี่น้องเหี้ยวครับผมถืออยู่หลังหนึ่งยังมันเอาไปใส่ครับมันถอนบ่วงไปหาบ่เห็น นอกนั้นก็ บ่ผ่านผ่านอยู่กับบ่ถือครับ บ่ได้ยักโตครับ บ่วงอยู่สิบหลังครับบ่ถือเอ่อบ่ได้โตจักหลังเลย เอาหน้าเพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาแก้มืออยู่ว่าซั่น เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิไปเผาข้าวหลามเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดข้าวหลามเผาครับ